ค่ะทุกคนวันนี้เฟียก็จะไปถ่ายงานที่สวนสยามนะคะ ก็กำลังจะเดินไปหอเพื่อน เพื่อที่จะขึ้นรถค่ะ ส่วนหอเราอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็ไปดูกันนะว่า เราจะไปถึงตอนกี่โมงตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงตรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน เพื่อนแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ แล้วไปดูกันเลยปิดกล้องให้หน่อย นี่ค่ะ เราได้บัตรแล้วนะคะ เราจะไปแลกบัตรกัน เย้ เราไปดูกันว่าเราจะได้ถ่ายงานหรือว่าจะได้เล่นเยอะกว่ากัน บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราถึงแล้ว เย้ ย้อนวัยค่ะ มาทำงานย้อนวัยค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราถ่ายงานก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเยอะนะคะทุกคน ก็ <sighs> มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราขอตัวไปถ่ายงานก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จหรือว่าว่างเดี๋ยวมาทำคลิปนะ บ๊ายบายทุกคนคะ ตอนนี้เราไม่มีแรงที่จะถ่ายงานแล้วค่ะ ตอนนี้เรานึกไม่ออกว่าจะถ่ายคอนเซปต์อะไรดี คือตอนแรกจะถ่ายคอนเซปต์ว่า เอ่อ รอยยิ้ม ค่อยๆจางหายตามกาลเวลา ก็คือแบบประมาณว่าถ่าย ถ่ายแบบเรามาเล่น สวนสนุกตอนโตมันไม่สนุกเท่าตอนเด็กแล้ว ตอนนี้เรานึกไม่ออกเลยอะว่าจะถ่ายอะไรดี บ๊ายบาย ทุกคนคะตอนนี้เรา อยู่กับมันชื่ออะไรกวาง น้องชื่อกวางนะ มันไม่คุยกับเราอ่ะ อือ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปหาม้ากัน ชื่อม้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเครียดค่ะกับคอนเซ็ปต์ในการถ่ายรูปของเราไงมึง โผล่หน้ามาหน่อย ยังไม่ได้แต่งไม่ได้ทาลิป เครียดมากทุกคนคือตอนแรก <coughs> เรา วางคอนเซ็ปต์คือ แบบ <laughs> มันทักมันนี่มันไม่โหลดอ่ะ ก็ต้องเป็น สวนสยามในยามไม่มีคนแล้วตั้งชื่อคอนเซ็ปต์ว่าอะไรดี สวนสยามไม่มีคน เออ นี่มุมนี้ก็สวยมากเลย น้ำแก้วละสี่สิบบาทค่ะมึงเสียงโหยหวนมากเลยอะ เสียงเขาซ่อมอะไรหรือเปล่าเออเออ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ เครียดคำเดียวเลยคือเครียดค่ะ ตกลงคอนเซ็ปต์ใหม่ก็คือสวนสยามยามไม่มีคนจบ ได้ไหม กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แบบสวนสยามยามไม่มีคนแล้วก็แต่งโทนรูปเป็นแบบ feel ประมาณว่าธีมมืดๆเก่าๆเหงาๆอะไรประมาณนั้นดีไหม ถ้าว่างๆแล้วเครียดก็จะมาถ่ายให้ดูแล้วกันเบื้องหลังการถ่ายงาน ไฟนอล ค่ะบ๊ายบาย
รวงข้าวเป็นไงบ้างคะวันนี้
ข้าจะตายแล้ว
เอือกสุดๆแถมไม่มีอะไรกินอีกต่างหาก
มันไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ
อืม เงียบเหงามากเงียบเหงาที่สุด เราก็อีกสักพักเราจะไปถ่ายงานต่อนะคะแล้วก็จะกลับ ห้องกันค่ะไม่ไหวแล้วใช่ไหม อยู่ไหม ปิดกล้องให้หน่อยค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบาย เด้ตอนนี้เราออกจากสวนสยามแล้วเราลืมหยิบโทรศัพท์มานะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะเออตอนนี้เรากำลัง รอรถห้าสองหกออกไปตลาดมินบุรีแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปฟิวเจอร์รังสิตกันค่ะเย้จะถึงกี่โมงคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมง หกโมงสิบนาทีแล้วเอ้ยหกโมงห้านาที ก็มารอดูกันว่าเราจะถึงรังสิตกี่โมงค่ะบ๊ายบาย ว่าหลังจากวันนั้น
โอ้ยมึงคิดไม่ออกไป
หลังจากวันนั้นนะคะทุกคนเราไม่ได้ปิดคลิปเราจะมาปิดวันนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะปิดกล้องไหน